ข่าวด่วนทุกคน สะเทือนวงการหมอลำนะครับ หลังผู้จัดการมะเดี่ยวออกมาโพสต์ข้อความนี้ ท่ามกลางแฟนๆหมอลำและคนในวงการหมอลำครับ ออกมากดไลค์กดแชร์กันแบบรัวๆเลยทีเดียวนะครับ อย่างที่บอกครับทุกคนเวลาที่หมอลำเขาไปทำการแสดงเนี่ยสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยก็คือคนทะเลาะวิวาทกันด้านหน้าเวทีนะครับเราก็จะได้เห็นบ่อยๆครับทุกคนกับคลิปวิดีโอที่แบบว่าลงตามโซเชียลต่างๆเนี่ยบ่อยมากๆเลยในช่วงนี้ กับการที่มีคนทะเลาะวิวาทกันเนาะทุกคนได้ยอดวิวก็จริงครับ ได้ยอดการคอมเมนต์ได้ engagement ก็จริงครับทุกคนแต่ทราบไหมครับว่าอาจจะส่งผลนะครับไปถึงอาชีพของหมอลำนั่นเองครับ ผู้จัดการมะเดี่ยวเนี่ยได้โพสต์ข้อความเอาไว้นะครับบอกว่าพากันถ่ายแต่คลิปคนตีกันนำงานหมอลำมาลง อยากได้แต่คอนเทนต์จักหน่อยเจ้าหน้าที่เนี่ยก็เซาให้ไม่ให้จัดงานหมอลำนะครับ ซุมหมอลำนี่แหละตัวดี อยากได้แต่ยอดวิวบอสางสรรคักนะฮะนี่คือข้อความที่ผู้จัดการมะเดี่ยวครับทุกคนได้มีการเขียนเอาไว้ผ่านแพลตฟอร์มนะฮะผู้จัดการมะเดี่ยวแฟนเพจนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นน้องหมิวรัชดาพรครับทุกคนที่ได้ออกมาแชร์โพสต์นี้ออกไปเนี่ยบอกว่าขอร้องเธออนาคตพวกเราจะไม่มีงานทำเด้ออย่าหวังแต่ยอดวิวไม่กี่บาทแต่ส่งผลถึงอาชีพมากๆ ต่อไปนะครับการจัดงานหมอลำเนี่ยจะยากขึ้นเด้นี่คือข้อความที่น้องหมิวครับทุกคนได้มีการมาแชร์ออกไปนะฮะแล้วก็มีอีกหลายๆ คนเลยครับทุกคนที่มีการมาแชร์โพสต์นี้ออกไปนั่นเองนะครับโซเชียลเป็นดาบสองคมจริงๆครับทุกคนอย่างที่บอกนั่นแหละเนาะว่าในทุกวันนี้นะครับการจะลงคลิปวิดีโออะไรลงโซเชียลเนี่ยก็ต้องคิดแล้วคิดอีกครับทุกคนว่าจะมีผลกระทบกับคนอื่นหรือเปล่านั่นเองครับทุกคนเราก็จะได้เห็นนะว่าในช่วงนี้เนี่ยเยอะจริงกับวงการหมอลำที่แบบว่าอาจจะมีพี่ๆแดนเซอร์ต่างๆ ที่อยู่ด้านหน้าเวทีนะครับแล้วก็เจอคนทะเลาะวิวาทกันครับทุกคนแล้วก็ปรากฏว่าถ่ายคลิปวิดีโอลงเนี่ยมาลงโซเชียลทีนี้พอมันมีการมาแชร์กันต่อต่อต่อกันครับทุกคนก็จะทำให้แบบหลายพื้นที่เนี่ยเกิดความกังวลแล้วครับทุกคนว่าเอ้ยฉันจะจัดงานดีหรือเปล่าเนาะทุกคนเพราะว่าจัดงานแล้วก็มีแต่ปัญหานะฮะจัดงานแล้วก็มีแต่คนมาทะเลาะวิวาทกัน อาจจะส่งผลไปถึงองค์กรหมอลำนั่นเองครับทุกคนที่ทางด้านผู้จัดการมะเดี่ยวออกมาโพสต์เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งแง่มุม อีกหนึ่งแง่คิดเหมือนกันครับทุกคนกับคนในวงการหมอลำนะครับ นอกเหนือจากแฟนคลับด้านหน้าเวทีแล้วนะครับที่ได้มีการถ่ายและทุกคนลงบนโซเชียลเนี่ยครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ไหนๆที่เกิดขึ้นด้านหน้าเวทีนะครับเอาจริงนะก็มีผลเหมือนกันนะกับการที่แบบเจ้าภาพอะลังเลว่าเอ้ยจะจ้างดีหรือเปล่าเนาะทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีปัญหาในเรื่องนี้บ่อยมากๆเลยใช่ไหมครับทุกคนเนาะเขาก็อยากจะไปแก้ไม่อยากจะแก้ปัญหาหน้างานนั่นเอง อาจจะทำให้ส่งผลกระทบไปถึงวงการหมอลำจริงๆนั่นแหละเหมือนที่ผู้จัดการมะเดี่ยวเนี่ยได้มีการโพสต์เอาไว้นะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งตัวอย่างที่ดีกันทุกคนนั่นเป็นทางด้านพระเอกเนาะวรชัยใช่ไหมครับทุกคนที่ได้มีการมาแชร์โพสต์นี้ออกไปเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เขียนข้อความเนี่ยเอาไว้บอกว่า ผมก็ถ่ายเก็บเอาไว้เยอะเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้เอามาลงโซเชียลนะครับทุกคนเพราะว่ากลัวว่าจะมีผลกระทบนั่นเองครับทุกคนนี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ดีนะครับสำหรับวงการหมอลำครับทุกคนที่ต้องบอกว่าโอ้โหนะ เป็นตัวอย่างที่ดีที่แบบถ่ายเอาไว้แล้วก็ไม่ได้เอามาลงโซเชียลเพื่อเอามาลงเอายอดวิวนั่นเองครับทุกคนเนาะเป็นดาบสองคมจริงๆแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับทุกคนเพราะว่าทุกวันนี้โซเชียลเร็วมากอย่างที่บอกว่าไม่ว่าการจะแชร์อะไรต่อๆกันนะครับทุกคนมันเป็นอะไรที่แบบ มันมีคนที่คิด2มุม3มุม4มุมอยู่เสมอครับทุกคนยกตัวอย่างเลยอย่างเช่นอุ้มอิ้มข่าวกระแสเองครับในช่วงเหตุการณ์ตึกถล่ม ในช่วงเหตุการณ์แผ่นดินไหวอุ้มอิ้มก็มีโอกาสได้โพสต์รูปหนึ่งลงไปเหมือนกันครับทุกคนแต่ทีเนี้ยเราไม่ทราบว่ามันเป็น AI เนาะเราไม่ทราบว่ามันเป็น AI ทีนี้เราได้มีการแชร์ออกไปได้มีการโพสต์ลงไปปรากฏว่าคนมาแชร์เป็นหมื่นนะฮะภายในระยะเวลาไม่กี่นาทีเท่านั้นนะทุกคนจนทำให้อุ้มได้มีการลบโพสต์ออกไปเพราะว่าหนึ่งเลยครับทุกคน AI เนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่มันไม่ใช่ความจริงเนาะก็เลยทำให้บางคนเนี่ยคิดว่าเฮ้ยการใช้ AI มาลงโซเชียลเนี่ยมันเป็นการตอกย้ำหรือเปล่านะฮะให้กับคนที่กำลังสูญเสียอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนอุ้มก็เลยมีการลบโพสต์นั้นออกไปทันทีนะฮะนี่นะครับทุกคนมีผลมากๆเพราะฉะนั้นก็ต้องดูให้ดีก่อนนะครับกับการที่จะโพสต์อะไรสักอย่างหนึ่งลงบนโซเชียลเนาะมีผลทั้งหมดเลยจริงๆครับแล้วก็อย่างเช่นวงการหมอลำเองเหมือนกันครับที่เวลาโพสต์เรื่องคนทะเลาะวิวาทกันลงบนโซเชียลเนี่ย มันส่งผลไปถึงเจ้าหน้าที่นะฮะส่งผลไปถึงเจ้าภาพในการลังเลนะทุกคนที่จะเฮ้ยฉัน จะลงดีหรือเปล่าฉันไม่ใช่ดิฉันจะเอาหมอลำคณะเนี้ยมาลงพื้นที่นี้ดีหรือเปล่าเพราะว่าพื้นที่เนี้ยทำไมมีแต่เรื่องทะเลาะวิวาทกันจังเลยอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนเนาะอย่างที่บอกนั่นแหละว่ามันเป็นดาบสองคมจริงๆนะครับผู้จัดการมะเดี่ยวเนี่ยก็ทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยนะบอกว่าซุมหมอลำนี่แหละตัวดีอยากได้แต่ยอดวิวอยากได้แต่คอนเทนต์นะฮะไม่สร้างสรรค์คักนะครับทุกคนนี่คือเป็นการเตือนของผู้จัดการมะเดี่ยวเพราะว่าเขาก็เป็นคนที่ตรงๆโป้งๆอยู่แล้วเนาะเวลาที่จะโพสต์อะไรบนโซเชียลนะครับก็เรียกได้ว่าสะเทือนวงการหมอลำเช่นเดียวกันนะกับเรื่องราวนี้ที่ทางด้านผู้จัดการมะเดี่ยวนะได้มีการโพสต์เอาไว้ผ่านแฟนเพจนั่นเองนะครับก็ถือได้ว่าวันนี้ครับทุกคนเราก็ได้เห็นเนาะว่าคลิปวิดีโอต่างๆเนี่ยที่ลงมาเนี่ยเยอะมากขอย้ำเลยว่าเยอะมากอุ้มอิ้มก็เลื่อนฟีดไถฟีดนะเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเราก็ได้เห็นเยอะมากเลยกับเหตุการณ์ที่แบบคนทะเลาะวิวาทกันอะไรต่างๆแต่ว่าเราก็ไม่ได้อยากจะเอามาแบบสื่อสารต่อมากเพราะว่าหนึ่งเลยเอาจริงนะการที่ลงคลิปที่แบบว่ามีคนทะเลาะกันเนี่ย นะครับทุกคนก็มีผลเหมือนกัน นะครับมีผลกับช่องเหมือนกันนะช่องอาจจะติดเหลืองติดแดงอะไรก็ว่ากันไป นะครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังด้วยนะกับยอดวิวที่พุ่งกระฉูดจริง แต่ว่ามันก็ส่งผลกับบัญชีของเราในอนาคตนั่นเองนะครับก็ฝากทุกคนเอาไว้ด้วย แล้วก็ขอบคุณผู้จัดการมะเดี่ยวด้วยกันแล้วกันเนาะที่ได้มีการนำเรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับมาฝาก FC แฟนคลับแฟนๆหมอลำกันนะทุกคนก็ถือได้ว่าวันนี้เนี่ยเห็นหลายคนมีการมาแชร์ออกไปแบบโอ้โหเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับทุกคนก็นะเป็นกำลังใจนะครับให้กับทุกๆคนด้วยกันแล้วกันช่วงนี้ก็อย่างที่บอกว่าเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์นั่นแหละมีการดื่มมีการอะไรกันบ้างเนาะก็ขอให้ดื่มอย่างมีสตินะครับดื่มให้ประมาณตัวเองนะไม่ขาดสติเราจะเห็นได้ว่าช่วงนี้ก็คือมีคลิปต่างๆออกมาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุนะทุกคนรวมถึง ไม่ว่าจะเป็นการทะเลาะวิวาทกันนั่นแหละที่เราได้เห็นตามโซเชียลเนาะนะครับทุกคนแล้วก็น้องหมิวรัชดาพรเนี่ยก็ยังเผยอีกว่าขอร้องเธออนาคตพวกเราเนี่ยแทบจะไม่มีงานกลัวไม่มีงานทำในอนาคตนะถ้ามีการมาแชร์อะไรแบบนี้เพื่อยอดวิวเนี่ยไม่กี่บาทนั่นเองครับแต่ส่งผลถึงอาชีพมากๆนะฮะต่อไปการจัดงานเนี่ยก็จะยากมากยิ่งขึ้นนั่นเองเพราะว่าหนึ่งเลยนะฮะยากมากยิ่งขึ้นเพราะอะไรค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นแน่นอนครับก็จะจ้างคนแบบมาดูแลนะทุกคนตรวจตรานะทุกคนด้านหน้าเวทีเพราะว่ากันว่าจะมีการทะเลาะวิวาทกันเกิดขึ้นหรือว่าการจัดงานในพื้นที่นั้นๆเนี่ยที่เกิดเหตุเนี่ยก็อาจจะแบบโดนผู้หลักผู้ใหญ่สั่งห้ามไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนนะสำหรับคลิปนี้ครับฝาก FC แฟนคลับทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กับอิมด้วยเนาะแล้วก็ช่วงนี้เทศกาลสงกรานต์นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับระมัดระวังกันด้วยนะครับในการขับขี่นะครับทุกคนก็ขับขี่ด้วยความปลอดภัยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับแล้วก็ happy happy ในวันสงกรานต์นี้ด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับรักทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้กับวงการหมอลำแล้วก็ทางด้านผู้จัดการมะเดี่ยวด้วยนะคะก็เพิ่งโพสต์ไว้เมื่อวานนี้เลยนะครับ